ถอดคอม
ถอดคอม
ย้ายบ้าน
ฮะ
ย้ายห้อง
จริงเหรอ
และนี่คือออฟฟิศใหม่ของพวกเรานะครับทุกคนครับ
ไอ้อีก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 ไอ้เหี้ย ไอ้อีกไอ้เหี้ย
ไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะครับเราจะมาพาเพื่อนไปที่ที่หนึ่งเพื่อเซอร์ไพรส์เขากันมันเป็นที่เนี่ยเป็นที่แบบโฮมออฟฟิศเป็นโฮมออฟฟิศพาแบบเหมือนเราอะเช่าที่ทำงานอันนี้คือบอกแผนนะคือแกล้งเดี๋ยวมี flashback flashback ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่ดินนาคารานะฮะอันนี้มันจะเป็นคลิปเบื้องหลังวันนี้เรามีแผนก็คือเราจะแกล้งแบงค์คนเดียวแล้วกัน
อ่า
ตั้งใจว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหลอกแบงค์เลยเรามีออฟฟิศใหม่
ใช่ อ่า
ก็คือเดี๋ยวเราแกล้งแบงค์เออเนี่ยอยู่ออฟฟิศใหม่นะไอ้เหี้ยพามามุมนี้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 พาเดินดูสวยๆ
เออ
ขายฝัน
อ่า
แล้วบอกว่าเออเนี่ยที่เนี่ยเขาเป็นลูกค้าเราบอกให้ฟรีเลยอยู่ปีหนึ่ง
เย้
ไม่ต้องเสียตังค์แบบนี้ดีไหม แบบนี้ดีให้อยู่ฟรีปีหนึ่งจังหวะนั้นเราจะแบกคอมแบกอะไรขอแบกมาเลยนะ
ดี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  อ่า
มาตั้งนี่ตอนสุดท้ายพอมันเริ่มเคลิ้มปล่อยมันไว้สักชั่วโมงหนึ่งเริ่มเคลิ้มเฉลยแม่งเลย
เออ
แบงค์กลับหมดแล้วถ่ายแล้วแบบนี้
โอเค
เป็นแบบนี้ซึ่งซึ่งเนี่ยอย่างสมมติเดี๋ยวเดินมาแบงค์เนี่ยตรงนี้เชี่ยมึงลองนึกภาพเรานั่งคุยงานกันตรงนี้เป็นไงเชี่ยมึงดูโต๊ะ
อ่า โคตรดี
โคตรซีโอ
โห
นี่แล้ว แล้วนี่กูลง story ไปออฟฟิศใหม่
เออ
ออฟฟิศใหม่เลยเหี้ยเอ้านี่
เย้
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เชื่อได้ไงไอ้สัตว์ไม่เชื่อได้ไงเพื่อความเชื่อเนี่ยทั้งกลุ่มต้องรู้เว้นมันคนเดียว
เออ เออ
บอกเลยไหม
อ่าบอกบอกบอกทักไปทักต้องให้ชัวร์นะว่าไม่อยู่กับแบงค์อะ
เดี๋ยวโทรถามก่อนโทรถามอีกฮัลโหลครับ เพิ่งตื่นเหรอว่างลุกขึ้นมาแป๊บนึงไหม เดี๋ยวแบบเขาให้เช่าเขาให้เราอยู่ฟรีปีนึงอะไรเงี้ยมึงช่วยบิวด้วยจริงๆไม่จริงนะเดี๋ยวตอนตอนท้ายเฉลยว่าปลอมหลอกให้มันเสียใจเล่นแต่ยกของมานะยกของมันมาเลยรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะมึงอย่าไปบอกนะ ประมาณนั้น
โอเค
ไปประมาณนั้นซึ่งแนวร่วมมาครบแล้วเหลือเจ้าตัวอยู่ในห้อง โอ
เฮีย้ เฮียหล่อจังวะ
เอ้ยแป๊บนึงไอคลิปนั้นนะปล่อยแล้วไอคลิปที่ตาตาปวดตาปวดตอนนี้หายยัง
หายแล้วแต่ว่ามันยังไม่เสร็จอ่ะ
หายยังไม่เสร็จหายไม่เสร็จคือยังไงวะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเพื่อนไปเซอร์ไพรส์เลยไหมพาเพื่อนเซอร์ไพรส์เลยปะตามไหมเนี่ยที่เราคุยกันมาเป็นไงอยากมีโฮมออฟฟิศไหมอยากมีแบบที่ทำงานเป็นศูนย์รวม
เออ มามามา น่า
ก็เลยจัดให้วันนี้ก็เลยเดี๋ยวพาไปพาไปดูไง
กูว่าเปิดร้านเกม
เป็นไรเกมแบบเดียวกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ทำงานเท่าไหร่
เอ้ยแบงค์
อื้อหือมืดตึ๊บ
ถอดคอม
ฮะ
ถอดคอมเลย
ถอดคอม
ย้ายบ้าน
ฮะ
ย้ายห้อง
ไปบ้าน
วันนี้เหรอ
มึงเคยบอกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนกลางให้เราช่วยทำงานด้วยกัน
อืม เออ
พวกกูเช่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เข้าอะไรวะ
โฮมออฟฟิศกูไปเช่าไว้เรียบร้อยตรงคลองสามมึงจะย้ายบ้านไปคลองสามพอดีแล้วกูก็ไปเช่าที่ทำงานคลองสามพอดี
เออ เออ
เออ
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงดูกูยิ้มหน้าบานเลย
จริง
<laughs>
เอาดีแล้วพวกคอมอ่ะ
จริง
จริงนี่เอาไปดิไป
ไป
เอาอะไรไปได้เอาไปเลยขนไปก่อนส่วนหนึ่งไป
ยกไปเลย
เอาดี
เออ
จริง
กูขนของกูไปแล้ว
กูเอาของกูไปแล้ว
จริง
เมื่อวานมึงเห็น story ป่ะล่ะ
ยัง
เออ
ออฟฟิศใหม่อะ
ไม่ดู
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้ยังดูมึงหรอก
ลง story ไปเมื่อกี้นี่
เย้
ไม่เชื่อได้ไงไอ้สัตว์ไม่เชื่อได้ไง
เออ
ไอ้ยังดูมึงหรอก
เออ
หลอกจริง
จริง
จริงเหรอ
โอเค
จริง
แถวคลองสามพอดีเลยเหรอ
ของสามอยู่ของสาม
เออ
แล้วพวกนี้กูต้องถอดหมดเลยเหรอ
เอาเอาไปแค่เอาไปเอาแล้วเอาเอากีตาร์ไปก่อนไหมกีตาร์ไปก่อน
เอามึงอยากเอาอะไรไปก่อนนะมา
ได้
กีตาร์ไปเอาเอาเอาเซิร์ฟสเก็ตไปไหม
เอ้ย เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
ได้
โอ้
เก้าอี้ฮะ
เดี๋ยวค่อยก็ได้มั้งอันเนี้ยอันนี้มันใหญ่อันนี้มันใหญ่
เก้าอี้รอรถใหญ่ไหมเดี๋ยว
ไม่วันวัน
เออ
รถมาขน
เสาร์
วันเสาร์
วัน
เออ
เออเขาย้ายเขาย้ายไปเอากีตาร์ไปเอาเซิร์ฟสเก็ตไปแค่นี้แค่นี้แค่นี้เอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวนกลับมา
เสาร์ จริงปะเนี่ย
จริง
จริง
เอ้ยเอาเอาไอ้นี่ไปด้วย
เอาอะไรบ้างวะลำโพง
เออโห
จริงๆหมื่นเจ็ด
เชี่ยหนักกว่าไม่เอาไปหรอก
เฮีย
เซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตเอาไปด้วยไปเอาไปถ่ายหายอ่ะ
อยู่อยู่บนรถ
อยู่รถก็คือเดี๋ยวขึ้นรถไปเลยนะ
ได้ ไปสองไปสองพันนะเฮ้ยอันนี้คาโป
ไม่แล้วมึงมึงจะมึงจะขับรถไปอ่ะหรือว่าจะไปรถกู
ไปรถกูทีเดียวเลยไหมแล้วเอารถกูไว้เอารถกูไป มึงคิดไงเอาไง
มึงจะวนกลับมาปะ
วนกลับมา
วนกลับมา มันเชื่อ มันเชื่อเลยมันเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แกล้งแบบเรียวๆเลยนะไม่ได้บอกกันไว้ก่อน แบบเรียวเรียว สุดยอดครับ
เอาไง
ไปไหน
เอารถกอล์ฟ
ฮะ
เอารถกอล์ฟ
เอารถกอล์ฟ
ใช่
รถกอล์ฟมันขับเล่นเหรอ
เออมาขับเล่น
โอเคโอเค
ตอบแบบนี้เลยเหรอ่ะ
อ่า
ตอบแบบล่มๆได้ป่าวะโอ้ยอ่ะ เฮ้ยซื้อเขาเยโด
เย้ น่า
ก็แบบ
เด็ด
เอาสเก็ตบอร์ดไปดิ
เอาดิ
อันนี้อันนี้
เอาไหมหมดเลย สบายใจสบายใจ เย้
เย้อะไรครับเนี่ย
ไอ้ที่จอดเล่นเลย
เย้ขับรถ
และนี่คือออฟฟิศใหม่ของพวกเรานะครับทุกคนครับ
เย้ ดูชื่อแล้วก่อนดูชื่อแล้วก่อน
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำป้ายใหม่ หาตังค์ทำป้ายก่อน
แต่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำอันนี้อันนี้เป็นไอ้นี่งานรวมเข้ามาเข้ามาในออฟฟิศกันเลยฮะเจอนะ
ดีครับดีครับ
เฟี้ยวป่ะพี่ เฟี้ยว
จริงๆที่นี่มันเรียกว่าโฮมออฟฟิศอยู่ดีนะคารา มันเป็นโฮมออฟฟิศสไตล์ modern colonial ครับทุกคนฮะอยู่ใจกลางคลองสาม
อะไรนะ Nickelodeon
ไหน เมื่อกี้พูดอะไร
Modern Colonial
colonial ใช่ใช่ใช่อยู่ใจกลางคลองสามซึ่งตอนนี้คลองสามเนี่ยตรงนี้เรียกว่าจะเป็นเป็นเขาเรียกย่านไข่แดง
ไข่แดง เออ
ไข่แดงไข่แดงคืออะไร
ไข่แดงคือศูนย์กลาง
ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
พี่อ้ำพี่แบงค์ถามมีของขายเขาพี่อ้ำมะ
อันนี้คือเขาให้มาก่อนปะเขาให้มายืมก่อน
เขาเขาเออเขาให้มายืมก่อน
เขาให้มายืมก่อนมาดูนี่มาดูนี่ดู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 เราเย
นี่
เย้้คือเท่ว่ะ ไอ้เชี่ยเรามีออฟฟิศจริงแล้วเหรอวะ
เออ
เออข้างล่างมันก็เป็นเนี่ยที่นั่งคุยกันเมื่อวานกูไอ้คิงกับจอนมานั่งคุยงานตอนนี้อยู่
เออ
คุยตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมง
เออ เฮ้ยเฮ้ยมึงให้ดูข้างล่างก่อน
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
นี่นี่คือระเบียง
เผื่อแบบว่าพวกมึงจะมานั่งชิลนั่งคุยงานกัน
เชี่ย เชี่ยสวยสัตว์
ใช่ไหมใช่ไหม
เปียกปะเนี่ยทำไมไม่เปียกวะ
ไม่เปียกไม่เปียก
เปียกเปียกเปียกไอ้เหี้ยกูเปียก
ไม่เปียก
ไม่เปียกกันไม่เปียก
เออเปียกเปียกเปียก
เปียกเป็นหย่อม
ถุงเท้าเปียก
ตอนเข้ามามึงได้ดูทางซ้ายปะมันจะมีรูปภาพเป็นมิสแกรนด์ของปทุมอ่ะที่นี่เขาเป็นนี่เป็นเป็นสปอนเซอร์หลักของมิสแกรนด์ปทุม อืมเขาก็เลยเป็นสปอนเซอร์ให้เราไงอยู่แบบอยู่ฟรีหนึ่งปี
โอ้โหเฮียธรรมชาติเกินมีกิ้งกือด้วย ไปครับดูข้างบนหน่อยเฮียสวยสวยว่ะ
ก็ดี
จัดจัดจัด go ลืมเราไม่อ่านก่อนเมื่อกี้
แล้วข้างบนไว้ทำอะไรบ้าง ข้างบนก็จะมีห้องครัว
ครัวนี้เขาทำให้เราเลยนะแต่ปกติคือเราต้องทำเองใช่ป่ะถ้าเราจะไปเช่าออฟฟิศออฟฟิศอะแต่ว่าอันนี้เขาบอกทำให้เลย
เขาให้ เขาให้หมดเลยเหรอ
เอออันนี้เขาทำให้หมดเลย
ไม่เก่ง
มึง
มีห้องนอนห้องนอนไหมมีมี
มีมีก็มีห้องนอนเผื่อไว้เผื่อแบบว่าคนที่เขาแบบมาอยู่แบบเขาเรียกจะกลับดึกอะ
อืม
เออเรามาวางคงวางคอมเลยจะกลับดึกกลับดึกก็มีอยู่
แบบทำงานเสร็จตีสี่ไม่อยากขับรถอย่างเงี้ยนอนได้
ใช่
เฮ้ยห้องสวยว่ะ
อันนี้คือเขาให้หมดเลยนะเขาให้หมดเลย
หรอ ถ้าสมมติว่าเช่าเดือนเท่าไหร่
มันเป็นโฮมออฟฟิศอะน่าจะสองสามหมื่นสองสามสี่
สี่ป่ะ สองสอง
โอ้โห
ที่เคยได้ยินอะ
เฮ้ยเฮียเสื้อผ้าใครวะเนี่ย
เขายังไม่ได้เอาออกมั้ง
ไม่ไม่เอายังไม่เคลียร์ให้
เราคุยกันมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ปีปีไหนแล้วปีหนึ่ง
ปีสอง
ปีสอง
ปีห้าสี่อะเคยอะไรวะเนี่ย
สองต้นต้น
ไอ้เฮียป่ะเฮียโคตรดีใจมีแบบมีวันเนี้ย
มึงจะกินขนมในห้องนอนดิ
แล้วต้องมีตั้งกฎนะเว้ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
เอออยู่ด้วยกันต้องตั้งกฎเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องกงเรื่องกฎกัน
เออเช็ด
นี่คือห้อง ซี อีโออ่ะ
ห้องทำงานห้องทำงานจริงๆก็ไม่เชิง ซี อี โอ หรอกว่ามันก็แค่แบบมีไว้เพื่อแบบ
มึงดูข้างหลังมึงดูข้างหลังมีโล่แล้ว
กลัวมาไว้ได้เฮียเป็นอย่างแรกที่กูพกมาเลยเมื่อวานเลยเฮียกูหิ้วมาเลยปีนี้อาร์ตต้องแสน sub
อ่า
เฮ้ย
ปีนี้
ปีนี้
เหลือกี่เดือนสามสี่เหลือหกเดือน
หก เดือนอาร์ตต้องแสน sub อ้ำ ซี ซี พี ต้องล้าน sub
เย้
เอ๊ะ
เย้
มึงว่าได้
เอาห้าแสนก่อนก็ได้ ห้าแสนก่อนก็ได้เฮียมึงว่าเฮียมันมีช่องใน ซี ซี พี House ต้องหนึ่งแสนเหมือนกัน
เออหมื่นยังวะตอนนี้
อยากใกล้ละ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้จะลงคลิปแรกแล้วแป๊บนึงใกล้ละ
เออ แบงค์มาแบงค์แบงค์มา นู่นหน้านู้นเลยหน้านู้นเลยนู่นเย้
เอ๊ะ
คุณแบงค์คุณแบงค์ครับเป็นยังไงมั่งครับบรรยากาศวันนี้
ครับผม ก็ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวคว่ำเลยเดี๋ยวคว่ำเลย
เฮ้ย เฮ้ยขับดีๆให้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เล่นไอ้เหี้ย อ๋อไอ้สัตว์
ไอ้แฝดที่มึงขับอ่ะเหี้ย
นี่นี่นี่ส่วนกลาง
ครับพี่ครับ ดินคราไปทางไหนครับพี่
มึงไม่เห็นป้ายเลยไอ้สัส
ดีมากสมโพธิ
อ่าเนี่ยลองอันนี้คือข้างหน้าใช่ไหม
อ่ะ
มันจะมีตรงนี้มันเป็นศูนย์การค้ามันจะมีบิ๊กตรงบิ๊กซีมันมีทุกอย่างให้เราสรรหาได้หมดเลยเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นไข่แดง
อ่ะ
ไม่ไงแบบตื่นเช้ามาสามารถมาทำบุญได้นะ
ใช่เข้าวงเข้าวัดโอ้กูไม่เข้าอยู่แล้วล่ะเอา
กูร้อนนี่
ไม่ได้ร้อนเพราะแดดด้วยนะ
เย้
เนี่ยเป็น co-working working space
เดี๋ยวกูยังไม่ได้มาสวนชา
เดี๋ยววันที่เขาเปิดจริงๆไงเขาจะมีขายอาหารตรงนี้หรือว่าฝั่งตรงข้ามจะมีอเมซอนมาลงด้วยใช่มันจะมีร้านกาแฟตรงข้างตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นศูนย์การค้าของในนี้มันจะมีครบอยู่แล้วตามที่เขาได้ดีลไว้
เฮ้ยมีลูกกลมๆเลยว่ะอะไรวะเนี่ย
อันนี้เอ่อมันคือ
ดวงจันทร์เหรอ
มูนเออมูนเปิดไฟได้ด้วยกลางคืน
ตอนกลางคืนก็เปิดไฟมันจะเป็นพระจันทร์
ที่แต่น้ำน่าเล่นมาก
วันนั้นวันนั้นกูเจอเขาเขาบอกว่าเออสระว่ายน้ำเนี่ยอาจจะมีจัด pool party ให้กับพวกเราด้วย
อืม
อ่าใช่
เอออันนี้เขาคุยกูนั่งคุยกับเขาโต๊ะตรงนี้เลยก็ช่วงนี้คือเราสามารถใช้ได้เต็มที่เลยเพราะว่าเรายังเป็นคนแรกที่อยู่แหละ
ใช่
ต้องมียูนิคอร์น
ที่ดีวะ
อยู่คนแรกเลยเขาบอกว่าเราสามารถเนี่ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตใช่ป่ะแล้วเราชวนคนมาเล่นตรงนี้ได้ชวนแบบเต็มที่ได้ตั้งฟงตั้งไฟตั้งซุ้มเรามาแรกๆก็
เออที่พี่เขาบอกอาจจะลงแรมให้ถ้าถ้า
ใช่เดี๋ยวจะลงแรม
ใช่เราอยากได้
สนใจ
มาด้วย
ramp เราบอกเขาตอนนี้คือเราสิทธิพิเศษสัตว์อ่ะ
ผู้เรา V P V P V I P เลยวะ
ใช่เขาก็จะให้เราแบบลงได้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวเราอยากจะตั้ง market ตอนคืนเราตั้งใน market เองก็ได้
อืม
ทำเองก่อนนะเดี๋ยววันหนึ่งที่ข้างๆมาลงอ่ะค่อยไปเช่าที่เขาแต่ตรงนี้เขาให้ฟรีเลย
อ่า ใช่
เฮีย
เขาให้ใช้ฟรีก่อน
เขาบอกว่าที่เนี้ยถ้าจะถามว่าซื้อหรือเช่าคุ้มกันเขาบอกว่าซื้อคุ้มกว่าซื้อคุ้มกว่าเช่าไม่ต้องมีเงินเก็บไม่ต้องมีเงินก้อนกู้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ซื้อคุ้มกว่าเช่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตรงนี้มันยังไม่มีอะไรขึ้นเลยนึกออกปะแล้วมันพอเมื่อไหร่ที่เราซื้อตรงนี้จะมีคอนโดสมมุติว่าเราซื้อมาทำเชิงพาณิชย์อ่ะสมมติสมมติเล่นๆเลยทำธุรกิจเครื่องซักผ้าซื้อมาทำข้างล่างข้างบนนอนอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้พูดถึงคนอื่นนะทำเครื่องซักผ้าข้างล่างข้างบนนอนแล้วคิดดูข้างๆมีคอนโด
อืม
เป็นไงธุรกิจเราเป็นไง
อืม
หืมอู้หูบอกเลยแล้วก็จะมีพวกร้านขายยามีคือมันมีครบเว้ยเหมือนเป็นซอยที่ครบทุกอย่างแล้วอะ ย่านเนี้ยเออแต่ของเราเราทำเป็นโฮมออฟฟิศเราก็อยู่ได้แล้วเพราะว่าเราก็มีอะไรอำนวยความสะดวกให้ครบอยู่แล้ว
อ่า
เด็กรุ่นใหม่ที่แบบว่าอยากหาโฮมออฟฟิศอยู่ที่นี่ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ อ่าช่วงนี้มาจองมาดูก่อนได้ดินะครับมาจองมาดูก่อนได้แต่เมื่อไรที่แบบว่ามันเปิดเต็มที่แล้วอะวันนั้นคือวันที่เราหืมกูบอกเลยรุ่งเรืองตรงเนี้ย
นี่ก็อยากเล่นน้ำจัง <laughs> มึงน่าจะเอาชุดมาว่ะลืมบอกให้เอาชุดมาเปลี่ยนชุดได้
ลงมาละลงมาละนู่นนู่น
ไอ้อีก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 ไอ้เหี้ย ไอ้อีกไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วถ้าไอ้แบงค์ไม่ยันไปจริงก็ได้ กูอยากเดินดูตรงนี้แป๊บนึงเขาบอกให้เดินดูให้ด้วยกูยังไม่เคยเข้าไปดูเลย
เออไปดูตรงอื่น
เฮ้ยข้างบนถือว่ากว้างมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะ
กูพอรู้แล้วว่าห้องห้องไหนคือฟิตเนสกูพอรู้แล้ว
ห้องนี้เนี่ยน่าจะห้องซ้ายฟิตเนส
ไม่ใช่นี้เขายังไม่เอาของมาลงเขากำลังไปดูวันนั้นคุยเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูให้ก่อนเลยนะเออแล้วแบบมีอะไรอยากได้เป็นพิเศษก็ส่งให้เขาดูด้วยเออฟิตนงฟิตเนส
เฮ้ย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 เจ้าเจ้า เฮ้ยมันคือเหี้ยอะไรกันเนี่ยมันคือเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ที่บอกคือเราค่อนข้าง exclusive มากมึงเห็นป่ะตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้คือมิสแกรนด์ปทุมใช่ป่ะกูอะสามารถคุยกับพี่ได้พี่จินวันนั้นนั่งคุยตรงนี้พี่ที่เขาเป็นไอ้เนี่ย
เจ้าของเลย
เออเขาบอกว่าอยากยืมตัวมิสแกรนด์บอกเขาได้เลย
อ๋อจริงว่าเอ้เขาพูดพูดได้เหรอเอ้ยไม่ใช่แบบพูดแบบให้เขามาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อืมที่ที่แรกกูคิดว่าเอ้ยเอาเอาเขามาช่วยรีวิวดีไหมเอามึงมายืนคู่กัน <laughs> ไว้ก่อนอันนี้เป็นนี่ดีกว่าพามาดูก่อนดีกว่า
เออเพราะว่ามีออฟฟิศมันก็สะดวกดีนะเพราะว่าเรามาเจอหน้าตากัน
เออเดินมาเจอกันมั้งไปคุยข้างในดีกว่าไปคุยห้องของเราดีกว่า
กูคิดแนวทางของไอเดียละ
เออ
เมื่อวานเมื่อวานนั่งคุยกับจอห์นคิงเรื่อง ที พี House
อืม
ก็มันคิดถึงเธอ
เออเอาไว้
อยากบอกกับเธอเอาไว้
อยากบอกกับเธอ
อยากบอกกับเธอเอา
อยาก
อยากอยากบอกอะไรอยากบอกกับเธอไว้
กับเธอไว้
อยากบอกกับเธอเอาไว้
อยากบอกกับเธอ
คีย์มึงฟังคีย์ดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูร้องคีย์นี้ไอ้ท่าน
ไอ้เล่นมาคีย์ได้ทั้งเพลงไอ้เหี้ย
ก็มันคิดถึงมึงหาคีย์กูให้ได้ปุ๊บมึงหาคีย์กูได้
ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยเขาเรียกคีย์คีย์นี้มาทั้งเพลง
มึงหา
มึงเป็นใครไอ้สัตว์มึงเป็นใคร
เก่งไหม
มึงไม่เก่งกูไม่เก่งกูไม่เก่งกูไม่เก่ง
ทำไมอ่ะ
แต่กูยังไม่ได้ไอ้เหี้ยกันอะ
ก็มันเห็นปะขึ้นยังไม่ผิดเลย
มึงอย่าขึ้นเหี้ยอะไรสัตว์
ก็มัน
เอาเอาเอาเดี๋ยวกูกูร้องกูร้องครึ่งแรกมึงร้องครึ่งหลัง ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า
ก็มันคิดถึงเธอเพื่อผ่านพื้นที่เงียบเหงา ดวงดาวโอบกอดเธอทั้งฉันที เฮ้ย
พูดทำอะไรกันวะ ไอ้เหี้ยทำอะไรกันวะ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ วัยรุ่นทำอะไร
ได้แค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมเลยไม่ได้ใจเลยตอนอยู่ด้วยกัน เฮ้ยตกลงฉันรู้เชื่อมันแค่วัน เป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คง ใจไปทุกครั้ง
คือถ้าเข้าสตูทำงี้ทุกวันเลยเหรอ
เออ
งี้ทุกวันเลย
เล่นเดียวไอ้เนี่ย
วอร์มวอร์ม
โคตรมีความสุขอ่ะโคตรมีความสุขอ่ะ เนี่ยพูดไปฝันสลายแน่เลย ก็ไม่อยากบอกนะครับแต่ว่า <laughs> ต้องบอกอยู่ดีน้องๆแน่ขิงคนละเรื่องไงคิดดูเลย รู้สึกผิดไหมเฮียรู้สึกผิดสัตว์
กำลังนะเสพสุขเสพความสุขอยู่ใช่ไหม
เชี่ยจอดโคตรจังไร หน้ายี่จอดโคตรจังไร
หน้าจอจันไร
มาปิดคลิปไปดีกว่า <coughs> สุดท้ายนี้ก่อนปิดไป มีเรื่องสารภาพผิดกับแบงก์ก่อน
เหี้ยอะไรกัน
รู้สึกผิดมากเลยเฮียวันนี้ทั้งวัน
ทำไมวะ
กูหลอกมึงเลย
หลอกเรื่อง สตูดิโอเนี่ยนะ เอาดีๆ คือไม่มีสตูดิโอ
ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เราคุยกันมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ปีปีไหนนะปี
ปีสอง
ปีสอง เนี่ยโคตรดีใจโคตรดีใจโคตรดีใจ
และนี่คือออฟฟิศใหม่ของพวกเรานะครับทุกคนครับ
เย้ ดูชื่อแล้วก็
ไม่ดีจริงปะเนี่ย
จริง
มึงมึงลองเอาป้ายออกดิ
มึงลองเอานี้ออกไป
มึงลองเอาป้ายออกดิ
ห้องตัวอย่าง
ว่าแล้ว ไอ้กูกลับหูหัวกูคิดหมดเลยนะมุมไหนมุมไหนอะไรเงี้ย
รู้สึกผิดสัตว์อะไอ้เหี้ย
มุมไหนทำอะไรมุมไหนทำอะไร
ฮะ
มึงไหนทำอะไรบ้าง
โอ้โหนั่งทำงานคุยกับเพื่อน
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อ
มึงรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ยเหี้ยแม่งหลอกเราไอ้สัส เว้ยไอ้เหี้ยบางที่บ่ายไอ้เหี้ย
มึงกับบางกูและไอ้นี่อ่ะ
เว้ย
รู้หมดอ่ะ
และเอาของกีตงกีตาร์ลำโพงลำโพงมาที่ได้กูกะเอาคอมมาไว้แล้วนะ ไอ้เหี้ย
กูยกลำโพงแล้วกูบอกไอ้เหี้ยมันหนักว่ะวันนี้แหละมึงเป็นคนบอกมาเองว่ามึงขนกลับด้วยทุกอย่าง
เหี้ยคนรู้สึกผิดยิ่งเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งยืนเต้นซ้ายสัตว์โอ้โห ต้องเฉลยเอาไว้
คือความสุข
เออไม่มีความสุขสัสๆอยู่นะคารานะครับคลองสามถ้าใครสนใจจะแวะเข้ามาดูก็แวะเข้ามาดูได้นะฮะ search map
อย่าไปหลอกเพื่อนอย่างนี้นะซื้อก็ซื้อเลย
ใช่ซื้อซื้อ คุ้มกว่าเช่า เพราะว่าไม่ต้องเงินเก็บไม่ต้องเงินก้อนกู้ง่ายร้อยเปอร์เซ็นต์
สกิปไม่ต้องมี
มันง่ายเพราะว่าสิทธิพิเศษทางที่ดินคารามอบให้มันมันเพื่อเราโดยเฉพาะ
นะ
อ่าแล้วตรงนี้จะ
ที่นี่สิริคลามนี่มึงอะไร
สินครินทร์
อะไรวะ
ตรงนี้จะทำเป็นเขาเรียกเป็นมันเป็นโฮมออฟฟิศเนาะจะทำธุรกิจอะไรก็ได้เชิงพาณิชย์อะไรก็ได้แถวๆเนี้ยทั้งทั้งตึกเลยทั้งแถวใช่ไหมจะทำอะไรก็ได้เดี๋ยวมีคอนโดขึ้นตรงข้ามอยู่แล้วก็คิดคิดเผื่อไว้นะครับก่อนมาซื้อซื้อคุ้มกว่าเช่า
อืม เออ พูดหลายรอบ
แล้วแรมอะไรแรมที่บอกจะมาเล่นสเก็ตสเก็ตบอร์ด
อันนั้นเรื่องจริง
เรื่องจริงเดี๋ยวมาลงจริง
มีจริง
มึงเชื่อไหมเอาถามก่อนมึงเชื่อไหม
เชื่อสนิทใจ
ที่พูดนะเชื่อเพราะว่ามันมีเรื่องจริงอยู่หลายเรื่องมากหลายเรื่องเลยที่พูดมาคือแบบจริงเกือบหมดเลยเว้นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องที่เนี่ยเป็นสตูดิโอเรา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เอากูเอา
น้องไม่ชอบ
เอาเองเท่าไหร่พี่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ว่าไอ้เหี้ย
ไอ้อะไรสามล้าน เจอกัน
ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใครชอบกูกูไม่ชอบ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่า
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบมันเป็นเราบอมบอมบอม
อะไรอ่ะ
เอาเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
สำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบจากไฟไหม้โรงงานพลาสติกกิ่งแก้วนะครับและยังไม่มีที่พักทางเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครั้งนี้ มาพักได้ที่เดอะอายาลาบูติคอพาร์ตเมนต์คลองหลวงปทุมธานี รายเดือน สามพัน บาท คืนละ สามร้อยแปดสิบ บาท พักฟรี สาม คืนสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ และ iResident Hotel ตั้งอยู่ในโครงการดีอายาลาแกรนด์คลองหลวงปทุมธานี ราคาเริ่มต้น แปดร้อยห้าสิบ ต่อคืน รายเดือนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย ตอนนี้พักฟรี หนึ่ง คืน สามารถติดต่อไปทางเพจ หรือว่าติดต่อไปตามรายละเอียดของเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ